สำหรับคลิปทดสอบในครั้งนี้นะครับ เรามีโอกาสได้ไปลองสมรรถนะยานยนต์ crossover พลังลูกผสมหัวใจซิ่งอย่างเจ้า MG VS HEV ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา แล้วก็ทีมงาน Car2Day ได้ไปทดลองขับแบบ On Track กันมาแล้ว วันนี้ถึงเวลาของจริงครับ กับการขับขี่ใช้งานจริงทั้งในเมืองและก็นอกเมือง ก่อนจะมุ่งหน้าเพื่อถ่ายทำยังสถานที่สวยๆที่เขาใหญ่นั่นเองนะครับ และเส้นทางโดยรวมทั้งหมดกว่า 300 กิโลเมตร ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทั้งจุดเด่นที่สัมผัสได้ รวมถึงจุดด้อยที่พบเจอ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ โดยจุดเด่นจุดด้อยที่ว่านั้นนะครับ จะวิเคราะห์ในสไตล์ของ Car2Day จะแบ่งออกเป็น 5 หัวข้อหลักนะครับ อันดับ 1 คือภายนอก 2 ภายใน 3 สมรรถนะเครื่องยนต์ 4 feeling ในการขับขี่ และก็ 5 สุดท้ายนะครับ ระบบความปลอดภัยรวมถึงฟังก์ชันพิเศษต่างๆ ซึ่งเราจะเน้นนำเสนอข้อมูลจากการใช้งานจริงๆนะครับ ว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เน้นข้อมูลรายละเอียดสเปคที่อยู่ในโบรชัวร์ ซึ่งถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกของเจ้า MG VS ถือว่ามีจุดเด่นอยู่ที่ด้านหน้า ซึ่งดูสวยงามสไตล์เดียวกับรถ EV โดดเด่นและก็แปลกตาจนหลายคนต้องเหลียวมองว่านี่มันรถรุ่นไหนกันนะ พร้อมกับสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นรถไฮบริดด้วยการตกแต่งเส้นสายสีฟ้าลากยาวบริเวณกระจังหน้าแบบ Electrify Matrix Grille Design รวมไปถึงขีดสีฟ้าเล็กๆ เรียงเป็นลำดับขั้นในช่องดักลมนะครับ ซึ่งก็ดูสวยงามและก็ลงตัวมากๆ พร้อมกับไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector ส่วนด้านข้างมาพร้อมกับล้ออลอยปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้าที่ยกมาจาก MG ZS EV ขนาด 17 นิ้ว ซึ่งด้านนอกเป็นแบบฝาครอบ Aero Wheel Cover นะครับ ปิดทับล้อแม็ก 5 ก้านคู่ที่ซ่อนอยู่ด้านใน รัดมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าขนาด 21555 R17 เช่นเดียวกับบั้นท้ายที่ถอดแบบมาจากรุ่นไฟฟ้าล้วนๆ พร้อมกับแปะโลโก้ MG VS HEV เข้าไป เพื่อบอกว่าคันนี้ไม่ใช่ ZS นะจ๊ะ อย่าเข้าใจผิด ภายในห้องโดยสารดูเผินๆเหมือนยกมาจากเจ้า ZS เลยนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงชุดแผงคอนโซลหน้าที่มาจากโรโทโทโร่แบบ 2 ชั้นดีไซน์สวย โดยเฉพาะหน้าจอคู่ Dual Wide Screen Cockpit HD ที่แบ่งเป็นมาตรวัดแสดงผลอัจฉริยะขนาด 12.3 นิ้ว และก็หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้ว ซึ่งดูทันสมัยมากๆนะครับ แล้วก็ดูแปลกตาจากเจ้า ZS อย่างชัดเจน รวมไปถึงคอนโซลเกียร์นะครับที่มีปุ่มควบคุมมากมาย ทั้งปุ่ม Cruise สวิตช์เบรกมือไฟฟ้า และก็ Auto Hold รวมไปถึงสวิตช์ปิด Traction Control แต่ว่าที่ดูจะเด่นที่สุดนะครับ คือคันเกียร์ไฟฟ้าดีไซน์คล้ายของ Volvo XC40 เลย นอกจากนี้ยังออกแบบฟังก์ชันการใช้งานให้สะดวกสบายขึ้นด้วยนะครับ ด้วยสวิตช์ต่างๆบนคอนโซลหน้าเป็นแบบสัมผัสเก๋ไก๋แค่แตะเบาๆก็สามารถเปิดปิดฟังก์ชันต่างๆได้ เช่นเดียวกับสวิตช์ควบคุมฟังก์ชันต่างๆบนพวงมาลัยที่ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อน แถมจอแสดงภาพจากกล้องรอบคันยังคมชัดด้วย และยังมีกราฟิกรูปประตูนะครับสำหรับกะระยะเวลาเปิดปิดซะด้วยพร้อมกับภาพทางด้านข้างรถที่ติดขึ้นอัตโนมัติเวลาเปิดไฟเลี้ยว เพื่อใช้กะระยะการป้องกันการเบียดฟุตบาทหรือว่าของทางด้านข้างเวลาเราหักเลี้ยวนะครับ ปิดท้ายด้วยช่องชาร์จแบบไร้สายขนาดใหญ่นะครับที่ใช้งานได้สะดวก โทรศัพท์เครื่องใหญ่แค่ไหนก็สามารถวางชาร์จได้อย่างง่ายดายไม่ติดขัดเหมือนยี่ห้ออื่น ในด้านของขุมพลังนะครับ MG VS มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินที่ยกมาจาก MG ZS พิกัด 1.5 ลิตร ให้พละกำลังอยู่ที่ 109 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 142 นิวตันเมตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 95 แรงม้านะครับ พร้อมกับแรงบิด 200 นิวตันเมตร ทำให้มีพละกำลังสูงสุดเมื่อทำงานร่วมกันอยู่ที่ 177 แรงม้า โดยส่งถ่ายผ่านกำลังเกียร์อัตโนมัติ eCVT ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 รูปแบบได้แก่ Eco Comfort และก็ Sport นั่นเองครับ พร้อมกับระบบ KERS สำหรับการชาร์จไฟกลับในระหว่างการขับขี่ที่เลือกแรงหน่วงได้ถึง 3 ระดับ ซึ่งจากการได้ทดลองขับขี่ใช้งานจริงๆ ตั้งแต่จังหวะเริ่มสตาร์ทในตอนเช้ารถจะติดขึ้นด้วยไฟฟ้านะครับ จากนั้นไม่เกิน 5 วินาที เครื่องจะติดถ้าเกิดว่าเราเปิดแอร์ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เครื่องก็จะยังไม่ติดและยังสามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนๆ ในขณะปิดแอร์ได้ระยะทางประมาณ 2-3 กิโลเมตรที่ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนในจังหวะที่รถติดหรือจอดสนิทประมาณ 5 วินาที เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ในช่วงที่แบตเตอรี่เต็มนะครับ แล้วก็ลดลงไป 1 ขีด จากนั้นประมาณ 10-15 วินาที เครื่องจะติดขึ้นมาใหม่ครับ โดยช่วงที่เครื่องติดถือว่าเงียบมากนะครับ ซึ่งการทำงานส่วนใหญ่นะครับ จะใช้เครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานสลับกันเกือบตลอดเวลา ส่วนการขับขี่ในโหมดอื่นๆนะครับ นอกจาก Comfort ที่ขับเป็นหลักแล้ว ดูไม่ค่อยจะแตกต่างมากนักนะครับ โดยเฉพาะ Eco ถึงแม้จะรู้สึกตึงๆเท้านิดหน่อย แต่ถ้าจุ่มเต็มเท้าก็โชว์พลังได้เหมือนเดิม ส่วนโหมดสปอร์ตนะครับ คันเร่งก็จะตอบสนองได้ไวที่สุด เรียกว่าแตะปุ๊บมาปั๊บเลยทีเดียว ซึ่งถ้าไม่รักจะซิ่งแล้วมันก็ดูจะพุ่งเกินไปนิดหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าแรงทุกโหมด แต่ถ้าจะให้กลมกล่อมน่าใช้ที่สุดผมเลือก Comfort จะดีกว่า ซึ่งก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ก็พร้อมจะทะยานถ้าใจต้องการ และก็สามารถทำอัตราเร่งได้ในระดับที่เรียกว่าเป็นรถไฮบริดที่จัดจ้านที่สุดคันหนึ่งเลยทีเดียว ให้การตอบสนองที่ทันใจนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องการซัดเพื่อวัดกับคู่แข่ง ยิ่งช่วงเร่งแซงขับมาสัก 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แค่กระแทกคันเร่งนะครับ ก็พร้อมจะทะยานจนหน้าหงาย ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา 8.6 วินาที และพร้อมทะยานสู่ความเร็วปลายยังไหลได้ไปอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าวิ่งเกิน 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบายๆ ขับสนุกสมฉายาไฮบริดซิ่งกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า MG VS คันนี้ อีกอย่างคือการทำงานของระบบหน่วงเพื่อชาร์จไฟกลับอย่างเจ้า KERS นั่นเอง ไม่ค่อยให้ความรู้สึกดึงที่แตกต่างในระดับ 1 2 และ 3 คือดูไม่ค่อยมีแรงหน่วงมากนักทั้ง 3 ระดับเลยทำให้เราได้ขับอย่างพลิ้วไหวนะครับไร้อาการสะดุดแบบหัวทิ่มเมื่อถอนคันเร่งนั่นเอง ปิดท้ายด้วยอัตราสิ้นเปลืองนะครับ จากการที่ได้ทดลองขับใช้งานเป็นเวลา 4 วัน รวมถึงการเดินทางไปถ่ายทำบนเส้นทางกทม สู่เขาใหญ่ ก่อนจะเดินทางกลับบนถนนเส้นทางกว่า 450 กิโลเมตร ถือว่าประหยัดพอตัวทีเดียวเลยนะครับสำหรับการขับขี่ในเมืองที่รถติดหนักๆอย่างย่านสีลม สู่บ้านพักย่านสนามบินน้ำด้วยอัตราสิ้นเปลืองได้อยู่ที่ 13.4 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนในจังหวะการขับขี่แบบลอยลำที่ไปเดินทางสู่เขาใหญ่นะครับ MG VS ทำตัวเลขประหยัดที่สุดเหลือเชื่อถึง 18.2 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถ้าออกมาเป็นตัวเลขเฉลี่ยรวมจะอยู่ที่ 15.8 กิโลเมตรต่อลิตร เรียกว่าประหยัดถึงใจกันทีเดียวเลยนะครับสำหรับ crossover hybrid สายแรงอย่างเจ้า MG VS คันนี้ มาถึง feeling ในการขับขี่กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า MG VS คันนี้ใช้ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut อิสระพร้อมกับเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบคาน Torsion Beam นะครับซึ่งถือว่าเซตมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว ให้ความรู้สึกทั้งนุ่มและแน่นคล้ายกับรถยุโรปในสไตล์ของ MG ยิ่งวิ่งในช่วงความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับให้ feeling ในการขับขี่ที่มั่นคงและก็มั่นใจทั้งทางตรงและก็ทางโค้งพร้อมกับพวงมาลัยที่มีความคมช่วงฟรีน้อยนะครับให้การควบคุมที่แม่นยำวงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ 5.6 เมตร ให้ความคล่องตัวที่ดีเลยนะครับรวมไปถึงการเก็บเสียงที่ทำได้ค่อนข้างดีในช่วงความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วกลางและถือว่าเงียบกว่าคู่แข่งหลายๆคันเลยนะครับจนเรารู้สึกได้เลย ท้ายที่สุดคือระบบความปลอดภัยนะครับซึ่งต้องออกตัวว่าไม่มีมากอย่างที่คิดมีเพียงสิ่งจำเป็นเพียงพอต่อการขับขี่ทั่วๆไปเท่านั้นแต่บางอย่างก็มาช่วยสร้างความโดดเด่นได้เช่นกันนะครับอย่างแรกคือ MG VS เป็นรถขับเคลื่อน2ล้อในไม่กี่คันที่มีระบบ HDC หรือ Hill Descent Control มาให้ ส่วนใหญ่จะมีแค่ HSA นะครับหรือว่า Hill Start Assist นั่นเอง ที่สำคัญคันนี้มีเสียงสังเคราะห์เวลาวิ่งไฟฟ้าล้วนมาให้ด้วย ซึ่งเสียงก็จะคล้ายๆกับเสียงผึ้งนะครับให้คนเดินถนนรู้ว่ามีรถกำลังมาซึ่งรถไฟฟ้า 100% บางคันยังไม่มีด้วยซ้ำ ทีนี้ก็ถึงเวลามาไล่ดูในส่วนของข้อด้อยกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงดีไซน์ภายนอกนั้นเจ้า MG VS มีการออกแบบด้านหน้าได้ดูสวยสะดุดตาก็จริง แต่พอมองเลยท่อนหัวไปนะครับ ตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงประตูบานท้ายไม่แตกต่างจากเจ้า MG ZS EV เลยถ้าไม่ดูที่โลโก้ MG VS นี่แทบไม่รู้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหน อีกอย่างที่น่าเสียดายก็คือคันนี้ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ ถ้ามีรับรองเจ๋งเลย ส่วนภายในห้องโดยสารสิ่งที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะครับคือการปรับใช้งานหน้าจอกลางที่ไม่มีปุ่มย้อนกลับมาให้ซึ่งก็ไม่สามารถย้อนกลับไปที่หน้าก่อนหน้านี้ได้นะครับมีแค่ปุ่มโฮมที่ใช้ย้อนกลับแต่ว่ามันกลับไปที่หน้าแรกเลยทำให้ต้องเสียเวลาเข้าเมนูย่อยใหม่อีกครั้งนะครับเช่นเดียวกับแอร์ที่ไม่แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแถมไม่มีตัวบอกอุณหภูมิด้วยทำให้ต้องกะเองว่าเปิดแค่ไหนถึงจะเย็นถูกใจอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกแปลกๆและก็แอบขัดใจตั้งแต่ตอนขึ้นรถนะครับคือประตูของเจ้า VS คันนี้ปิดค่อนข้างยากโดยเฉพาะประตูหลังและยิ่งในจังหวะที่ต้องปิดประตูเป็นบานสุดท้ายนะครับยิ่งต้องออกแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งก็น่าจะเกิดจาก2สาเหตุหลักๆนะครับไม่ยางขอบประตูแข็งเกินไปก็ตัดบานพับระบายอากาศเปิดน้อยนะครับทำให้มีลมแรงดันภายในค่อนข้างมากทำให้ปิดประตูยากแต่ที่สำคัญคือเวลาปิดประตูไม่สนิทมีเพียงเสียงแตรเตือน1ครั้งซึ่งคล้ายกับเสียงที่บอกว่าประตูล็อกแล้วนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยกันแถมประตูก็ยังล็อกและพับกระจกให้เหมือนประตูปิดสนิทธรรมดาทำให้เราพลาดคิดว่าปิดประตูเรียบร้อยแล้วครับนอกจากนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆครับที่ดูใช้งานยากไปนิดนึงอย่างช่องเก็บของใต้คอนโซลเกียร์ที่เสียบ USB ใช้งานค่อนข้างลำบากเช่นเดียวกับช่องวางแก้วที่คอนโซลเกียร์นะครับแคบแล้วก็เล็กไปนิดนึงวางแก้วไซส์กลางก็ติดแล้วแถมอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างเกะกะเวลาวางแขนนะครับและอีกอย่างที่ดูจะขาดหายไปนั่นก็คือไม่มีที่วางแขนสำหรับเบาะตอนหลังมาให้ด้วยนะครับ คราวนี้มาต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่นะครับซึ่งข้อดีแน่นอนนั่นก็คือความแรงแต่ข้อด้อยที่พบนั่นก็คือเจ้าคันเร่งนี่แหละครับมีการตอบสนองจังหวะแปลกๆช่วงความเร็วต่ำแต่นิดนึงยังไม่ขยับแต่พอจุ่มไปสัก 10-15% ก็กระโจนออกทันทีครับและมีจังหวะแถมอีกนิดนึงช่วงถอนเท้าออกจากคันเร่งตามสไตล์รถ CVT อยู่แล้วนะครับทำให้มีการกะจังหวะที่พรวดพราดควบคุมค่อนข้างยากไปนิดนึงต้องปรับน้ำหนักเท้าอยู่พักใหญ่ครับถึงว่าจะคุ้นเช่นเดียวกับจังหวะเข้าเกียร์ R นะครับเพื่อถอยรถกระโจนเกินเบอร์ไป1 step ทั้งที่ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยทำให้ต้องคอยแตะเบรกเอาไว้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ขัดใจคนขี้ร้อนอย่างผมนะครับคือเวลาจอดรถติดไฟแดงแอร์จะไม่ค่อยเย็นโดยเฉพาะจังหวะเครื่องดับนะครับตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ในขณะที่ห้องโดยสารยังมีความเย็นไม่เพียงพอถึงแม้ว่าพัดลมยังติดนะครับก็ยังทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายตัวในจังหวะที่รถติดนานๆ ส่วนข้อติในมุมของระบบการสะเทือนนะครับต้องขอบอกตามตรงว่าชอบ feel ในการขับขี่ของเจ้า MG VS คันนี้อย่างที่กล่าวไปในจุดเด่นจะมีติบ้างก็นิดหน่อยครับกับบางจังหวะที่รู้สึกตึงตังโดยเฉพาะช่วงที่ขับขี่ผ่านรอยต่อถนนหลุมบ่อหรือว่าถนนคอนกรีตให้ feel เหมือนรถที่กำลังเติมลมแข็งเกินไปนะครับแต่พอลองไปเช็คจริงๆนะครับสเปคที่เติมคือ 35 psi เท่านั้นส่วนระบบเบรกนะครับต้องออกแรงกดนิดหน่อยถึงจะเอาอยู่ต้องระวังจังหวะแถมให้ดีนะครับถ้ามาเร็วแนะนำให้ย้ำเน้นๆนิดนึงเพื่อความปลอดภัย ปิดท้ายด้วยระบบความปลอดภัยนะครับ ซึ่งแอบทำเราผิดหวังเล็กน้อย เนื่องจากเจ้า MG VS คันนี้ไม่ได้เทระบบความปลอดภัยกันแบบหมดหน้าตักเหมือนรถ MG หลาย ๆ รุ่นที่เราคุ้นเคยนะครับ คันนี้ไม่มีระบบ ADAS นะครับ ไม่มีแม้กระทั่ง Blind Spot ให้ ซึ่งน่าเสียดายมาก ๆ มีเพียง Cruise Control แบบปกติติดตั้งมาให้เท่านั้นนะครับ แต่ดีที่ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพในการขับขี่ขั้นพื้นฐานมาให้ครบนะครับ พร้อมกับถุงลมนิรภัย 6 จุดติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน สรุปแล้วนะครับเจ้า MG VS HEV คันนี้คือรถ SUV พลังงานทางเลือกที่ดูจะเน้นในเรื่องของความแรงมาเป็นจุดขายเป็นหลักนะครับ กับพละกำลังที่ตอบสนองการขับขี่ที่สนุกและก็เร้าใจ ซึ่งก็แอบประหยัดได้ไม่เบานะครับ ถ้าเกิดคุณเพลาๆเท้าลงบ้าง ส่วนช่วงล่างและการขับขี่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เรียกว่าเกือบคุ้มสำหรับรถราคาไม่ข้ามล้าน เสียดายที่ขี้เหนียวเรื่องระบบความปลอดภัยไปหน่อย ไม่งั้นน่าจะเป็นรถ crossover hybrid ค่าตัว 9.19 แสนบาทที่ครบเครื่องคันหนึ่งเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้า MG VS HEV คันนี้